สวัสดีครับกิติเจออีกแล้วครับ วันนี้กิติมานี่เลยครับ ถือว่าตรงนี้ถือว่าปากเกร็ดนะฮะนนทบุรีวันก่อนที่เรามาส่งมอบบ้านให้ลูกค้านะครับเมื่อกี้ลงถนนศรีสมานเนี่ยตรงนี้อยู่ใกล้นิดเดียวนะครับ บ้านทรงไทยขนาดหน้าเก้า ลึกเก้า เก้าเมตรท่านผู้ชม สวยมากๆ วันนั้นยังไม่ได้จัดสวนนะ วันนั้นยังไม่ได้จัดสวนตอนนี้เราจัดสวนถือว่า เกือบสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ทางทีมงานกำลัง ลงบางอย่างนะอันนี้คือต่อเติมต่อเติมออกนอกครับ บ้านหลังนี้เพื่อนๆจำได้ไหมครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ทาสีขาว นะทาสีขาว เอาต้นไม้มาลงนี่ตอนนั้นไม่มีเป็นที่ดินเปล่า วันนั้นก็ใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันนะตอนมารีวิว แต่ว่ามันมีโลโก้อยู่ที่หน้าอกนะครับ ตอนนี้ไม่ใส่ <laughs> ไม่มีโลโก้อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนึกว่าคลิปเก่าไม่ใช่นะครับอันนี้ตอนนี้เราทาง ทีมงานจัดต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นร้านอาหารนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เอาบ้านศาลาทรงไทยมาวางไว้ หลังหนึ่ง ขนาดสามคูณสามเมตร ห้าสิบหลังสวย โอ้โห สวยมากนะครั้งนี้นะหลังคามุงด้วยกระเบื้องสุโขทัยนะครับ อันนี้คือใช้ไม้สักนะฮะต้นเสากลมศาลาก็เป็นเสากลมนะครับ แต่ที่เป้าหมายที่เรามาวันนี้ก็คือบ้านทรงไทยฮะ ของทีมมันไพรัตทรงไทยจริงๆเราส่งมอบไปลูกค้าแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราขอถ่ายทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ อยากให้เห็นว่าเขาจัดสวนได้แบบสวยจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นบ้านทรงไทย ขนาดหนึ่งซุ้มหอนกหนึ่งระเบียง แล้วก็หนึ่งหนึ่งห้องรับแขก แล้วก็อีกห้องใหญ่เลยเป็นห้องโล่งเลย ผมทำก็จะอาจจะทำเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเปิดเป็นห้องอ่ะแต่ที่มันแปลกแหวกแนวอ่ะท่านผู้ชมนี่นะฮะ เขาทาสีขาวแล้วออกมาสวยมากกลมกลืน แต่พื้นนะครับนะฮะพื้นไม้เนี่ย จะไม่ลงสี เราจะลงสีเนื้อไม้สักนะครับ บ้านหลังนี้เป็นไม้สักทองทั้งหลัง เป็นบ้านไม้เก่าเออขอโทษทีบ้านไม้ใหม่นะครับนะฮะที่กิติเคยมาถ่ายไว้แล้วนะครับ ส่วนเสานี้คือเสากลมนะครับ เสากลมขนาดหน้า อ่าหน้าหน้าเกือบหน้าสิบนะครับ เกือบหน้าสิบนะครับหน้าสิบนั่นแหละนะครับ อ่าแต่ละช่วงก็คือสามเมตร เดี๋ยวเข้ามาข้างในนิดนึง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างๆตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้พื้นที่ใช้สอยก็คือสามคูณเก้าเมตรนะครับ นะตอนนี้ก็ติดเมทัลชีตข้างบน นะครับ แล้วก็ติดอะไรข้างบนเนี่ยใช้
พี ยู พี ยูโฟม
พี ยู โฟม นะครับท่านผู้ชม ถือว่าสวยจริงๆครับท่านผู้ชมความสูงจริงๆนะตอนนั้นนะครับอตอนที่ยังไม่ติดเมทัลชีต พี ยู โฟม ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ นะฮะตอนนี้ก็อาจจะลดลงมาแล้วนะลดลงมาแล้วเพราะว่าติดฝ้าเพดาน นะฮะใช้แผ่นเมทัลชีตก็ พี ยู โฟม ติติก็นิ่มนะตัวนี้นะนะได้บรรยากาศก็จะทำเป็นร้านอาหารนะครับส่วนพื้นเราก็ทางทีมงานก็วันนั้นยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะวันนี้ปูกระเบื้องแล้วอาจจะมีข้าวของเกะกะนิดนึงอย่าว่ากันนะครับเราก็ขอถ่ายทำพอประมาณนิดนึงโอ้โหนี่บรรยากาศผมฮะทำเป็นร้านอาหารนะครับไม่รู้ว่าขายผมยังไม่ได้เจอ ลูกค้าเลยครับนี่ครับบานประตูบานประตูปิดเปิดดูฮะท่านผู้ชมดูนะเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะครับนี่โอเคนะผมปิดนิดนึงปิดปิดตรงนี้ตำแหน่งนี้ นะครับเป็นบานก็เรียกบานประตูแบบสวิงนะฮะสวิงออกไปข้างเนี้ยทั้งสองบาน นะครับปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องโอ้โหสวยจริงๆท่านผู้ชมพื้นที่ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่หกเมตรคูณเก้าเมตรนะครับส่วนตรงนี้ทางลูกค้าเขาต่อเติมไปนะครับอันนี้ไม่ว่านะ ตอนนั้นที่เรามาส่งก็เสาแค่เสานี้แค่ช่วงนี้นะครับ รวมทั้งระเบียงก็ก็คือสาม สามคูณเก้า ห้องช่วงนี้ก็อยู่ที่สามคูณเก้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามคูณเก้านะครับแล้วก็ดูก็ตกแต่งสวยงามมากเสียดายนะถ้าเสร็จแล้วจะได้รีวิวร้านอาหารได้ไปด้วยเลยครับโอ้โหนี่เป็นเคาน์เตอร์นะนี่เคาน์เตอร์นะซึ่งเขาเรียกว่า ทำยื่นออกมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับทางทีมงานนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับทางทีมงานไปรับส่งไทยนะแต่ให้เห็นว่าเขาเอามาดัดแปลงแล้วสวยจริงๆท่านผู้ชมเราก็ขอรีวิวร้านไปเลยนะครับอาจจะมีมุมบางมุมมืด ส่วนนี้เราไม่ต้องเข้าไปนะเราไม่เข้าไปนะครับนี่คือบ้านทรงไทยเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกครั้งนึงครับอาจจะเป็นคลิปที่ เพื่อนๆบอกโอ้โหมาถ่ายทำไมอยากให้เห็นว่าบ้านทรงไทยนะครับเวลาเขาจัดสวนแล้วเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับปิติเห็นแล้วโอ้โหสุดยอดเลยเจ้าของ ลูกค้านะครับที่ เขามาทำแบบนี้โดยใช้บ้านทรงไทยนะครับโอ้โหสวยจริงๆครับคือเสียดายถ้าเป็นว่าเปิดร้านเปิดแล้วผมจะมารีวิวซ้ำอีกทีหนึ่งเอาแบบนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของอนุญาตนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งด้านด้านฝั่งนี้นิดหนึ่งครับ ฝั่งด้าน ข้างตัวบ้านด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ก็ปลูกต้นไม้ลีลาวดีสวยงามครับนะสวยงามนะครับแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวก็จะตกแต่งเนี่ยต้นไม้ยังมีสิ่งของเกะกะอยู่เดี๋ยวก็จะทำต่อเติมข้างหลังเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะสวยต้นไม้อาจจะบังบังบ้านทรงไทยไปนิดนึงอันนี้ไม่เป็นไรเพื่อนๆเคยดูในคลิปผมถ่ายไปสองคลิปแล้วนะครับสองคลิปคลิปนี้คือคลิปที่สามนะครับอ่าอันนี้ก็คือปั้นลม แหลมสวยนะครับแล้วก็ฝาเนี่ยก็เป็นฝาเฟี้ยมแบบ สายบัวนะครับข้างในก็จะเป็นแบบปะกลนะครับก็ข้างบนก็ผมไม่อนุญาตขึ้นนะเพราะว่ายังมีสิ่งของเกะกะวางเต็มเลยอย่างเช่นหนึ่งซุ้มหอนกแล้วก็ระเบียงแล้วห้องรับแขกแต่ตอนนั้นเขาทำเป็น ฝาประตูแบบหน้าถังนะครับท่านผู้ชมเรามาดูข้างหลัง นิดหนึ่งนะครับโอ้โหนี่ออกแบบสวยงามจริงๆน่านั่งนะ น่านั่งมากครับเป็นร้านอาหารขนาดถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ในปากเกร็ดนะฮะนี่ช่วงนี้ไม่เกี่ยวกันเนาะ คือตรงนี้คือเป็นของลูกค้าทำเองต่อเติมขึ้นมานะครับนะแต่ให้ดูว่าบ้าน บ้านทรงไทยเมื่อเอามาผสมผสานแล้วมันคือสวยงามหลังคาที่มุงอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเคยต้องการจะมุงไอ้ตัวนี้เขาใช้กระเบื้องสุโขทัยนะครับเป็นกระเบื้องที่ว่าเกรด เอ แล้วก็คงทนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็เป็นที่นิยมที่ขึ้นชื่อถือว่าอันดับหนึ่งก็ได้นะกระเบื้องสุโขทัยนะครับเต้ากงเต้าแขน เดี๋ยวเรามาเดินไปมุมศาลานิดหนึ่งท่านผู้ชมมาดูความสวยงามของบ้านทรงไทยหลังนี้นะครับโอเคฮะตามกิติมาเลย วันนี้ก็ถือว่าโอ้ ที่หมอนะฮะพี่ไปรัฐบอกช่วยมารีวิวซ้ำได้ไหมว่าบ้านสวยจริงๆเวลาตกแต่งสวนแล้วจะเป็นยังไงนะครับสวยจริงๆครับ นะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูต้นไม้โอ้โหดูต้นไม้ที่ลูกค้าเจ้าของบ้านเอามาลงนะ โอ้โหนี่บ้านเราเรียกว่าจิกละ นี่ต้นจิกนะ อ่ะต้นจิกนะซึ่งหายากนะแผงนะยิ่งใหญ่แบบนี้สวยๆแบบนี้หายากมากโอเคครับนี่คือบ้านของลูกค้าที่ทางทีมงานไฟรักทรงไทยมาส่งมอบให้ ให้ลูกค้านะครับให้ในปากเกร็ดนนทบุรีนะครับขอโทษเพื่อนๆจริงๆที่ผมต้องมาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งคือให้เห็นว่าเวลาจัดสวนแล้วสวยนะครับศาลาก็มาวางไว้หลังหนึ่งข้างหน้านะครับนั่งมองบรรยากดูบรรยากาศนะครับส่วนข้างหลังก็อ่ะผมสรุปดีกว่าบ้านหลังนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมบันได ต้องขึ้นซ้ายและขึ้นขวา คือดัดแปลงครับเป็นร้านอาหาร เป็นห้องอาหารก็ได้นะฮะเมื่อกี้เราเข้าไปชื่นเยี่ยมชมฐานล่างแล้วกันนะเมื่อก่อนมันเป็นเสา นะเป็นเสาโล่งๆเทพื้นไว้วันนั้นเพื่อนๆอาจจะมองไม่ออกนะครับอ่าหนึ่งซุ้มหอนกนะครับบานประตูแล้วก็พื้นเนี่ยเราจะไม่ลงสีอ่าสีขาวอ่าลงสีอ่าเนื้อไม้สักทองครับแล้วก็ ระเบียงก็สามคูณเก้าเมตรนะครับ ห้องรับแขกก็สามคูณเก้าแล้วห้องโถงนะขอเรียกห้องโถงแล้วกันก็สามคูณเก้านะครับก็ขนาดหน้ากว้างเก้าลึกเก้าเมตรนะครับส่วนราคานะดูใต้คลิปวิดีโอนะ นะโอเคนะครับผมขอสรุปแค่นี้แล้วกันคนไหนคิดจะซื้อบ้านทรงไทยอ่าแบบ ทำแบบมืออาชีพนะฮะในภาคกลางก็ผมเห็นอยู่มีทีมงานของไพรัตทรงไทยนะครับที่อยู่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งสั่งทำบ้านทรงไทยเรามีตั้งแต่ทรงไทยเรือนเดี่ยวทรงไทยเรือนคู่ทรงไทยรูปตัว แอล ทรงไทยเรือนกลุ่มทรงไทยหลากหลายหลังใหญ่ๆแล้วก็อยู่ในเรือนเดียวกันเราก็ ไพรัตทรงไทยครับก็สามารถออกแบบร่วมกับลูกค้าได้นะครับส่วนราคาดูใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามให้ Channel กิติด้วย ThaiTime Channel ตอนนี้ยอด Subscriber ก็เกือบ สองแสน sub แล้วนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมซื้อบ้านทรงไทยสร้างบ้านทรงไทยสักหลังหนึ่งต้องไพรัตทรงไทยป่าโมกอ่างทองวันนี้กิติต้องลาก่อนนะครับสวัสดีครับ